มื้อนี้ก็ไปสารคามไปเว้าให้เจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยมันพระไปสันต่างๆมี เฒ่าแก่น้อยน่ะนะสาหร่ายน่ะ จบเลยมันเป็นอาหารดิน่ะ บ้านนี้ก็ บัวหิมะน่ะ บัวหิมะก็ต้องเบรกแล้วอย่ามาเฮ็ดให้พระดิ มันเป็นมั่นจีนเด้หัวคาผีครับ หัวทอขาผีมาฝานเป็นลูกเต๋าถวายพระพระก็เอาจนท้องไข่อ่องร้อง <laughs> นี่ผิดธรรมผิดวินัยเด้น่ะ ผิดเลยเด้น่ะลูกมันแบนลูกคุณก็เปิดแก้วซะถวายพระ ยังมาแรงเด้เนี่ย ผิดเด้นใยอาหารเสริมเด่นมาจากสวนจิรดาก็มีสวนภูพบฟ้านภู โครงการในหลวงเพิ่นเฮ็ดมีแต่ใยอาหารเด้น่ะ บ้านเอาถวายพระพระก็น้ำละ บัว ถั่วอินทานั่นน่ะมันก็บักถั่วดินครับ บักถั่วดินนั่นแล้วถั่วอินทา ขัวแล้วก็หอมกุ๊บพายำแตกพัวพาพัว มวยมันเฮ็ดแม่มันยากพาดิว้าวแล้วด้วยมือเนี่ยมันสูนแห้งเลยดิ ใส่ถุงมาเป็นกัด เป็นเข่งพุ่นเด้เขาขัวแล้วเรียบร้อยเด้ใส่ถุงใส่ถุง พระก็ยุบเอายุบเอาทั้งใส่ยามทั้งใส่ปากเลยพัวพระพัวพระ พอไปเบิ่งปัดอันนี้ยังเนี่ยหลวงปู่ว่ามันเป็นยาเห็นว่า หลวงปู่ไหนว่าเป็นยา หลวงปู่เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยสนะ มันหลวงปู่ไหนหลวงปู่ที่มันพูดอยู่นี่แล้วมันเป็นบ้านี่สนะหลวงปู่ไหนจะมาแนะนำให้คนกินบักถั่วลิสงสนะ มันก็ถั่วลิสงหรือเดี๋ยวมันก็ยำหอมกุ๊บ ขัวใส่ อันขีดินทรายพุ่นแหละ บักถั่วดินแหม แต่ว่ามันเป็นถั่วอินทาเด้ดำๆน่ะมาจากที่บ่ นั่นล่ะ <coughs> พาสันนี่มาแรงเด้น่ะ เบิด <laughs> ไป บาดนี้บักอันนั้นก็บ่ได้เด้มัก บักอันนั้นนะบักเซี่ยวบักเซี่ยวนะบักอันนั้น มันก็บ่ได้เด่นบักกอกน้ำนะมันก็ซ้ำกันแล้วก็ตำบักฮุงอ่ะ ตำบักฮุงติงเลยมัน <laughs> แซ่บคักเถอะเว้ยป้าก็ห้วยลุยเอาลุยเอาแล้วเว้ยพระท้องไข่ท้องร่องเนี่ย มันก็คือตำบักฮุงนี่ล่ะตำบักฮุงนี่ล่ะใส่ที่นั่นจักหน่อยหนึ่งน่ะ เอาบักพริกสด ใส่เข้าไปมันก็หอมนุ่มเลยบักกอกไม่ได้อันนั้นน่ะไม่ได้เด้น่ะ มันถ้ามันได้เนี่ยก็คือมันอยู่ในหนังสือศาสนพิธีน้ำปานะขององค์หลวงปู่ฟั่นน่ะมันได้เลยนะต้องกองนะกองถ้าเป็นลูกพุนลูกจันทร์ถ้าเป็นลูกบักอางุ่นลูกบักคำบักกล้วยนี่ ต้องกองจิตทังนะถ้าจะไหวพระ <coughs> อย่าไปเฮ็ดบาดนี้ก็ ใบนั่นก็บ่ได้เด่น ใบหัวระพา นั่นบ่ได้
ใส่ยาฮ้อน
แมงลักนั่นได้ แมงลัก สะพูแมงลักนั่นได้อยู่อันนี้เฮ็ดไปมั่วบ่ได้ไปต้มซั่วหลวงปู่มาว่า ว่าไปต้มใส่อันนั้นยาฮ้อนยาฮ้อนเทิง หัวผักเทียมเทิงหัวบุรพากะเทิง อันว่าพริกกะเทิงพริกหยวกพริกหยังกะบาดนี้กะ อันพวกชีสเชือดนะ เนยน่ะไปต้มใส่กันบาด ไว้พระวัยรุ่นไว้เนาะ นำเอาหมอมันกำลังฮ้อนๆ เฮาก็อยากฉันอยู่แต่ว่าฉันบ่ได้ อันนี้ก็ยังสงสัยเด้นี่อันบักอันดำๆ เฉาก๊วย บ้ามันปนอย่างแน่น แต่ว่าเม็ดทานตะวันบ่ต้องตัดทิ่มเลย เสียมวัชพืชเลย พระนำเอา ว่าเสียมวัชพืชอบน้ำผึ้งเพิ่นได้นั่นน่ะ ว่าไปอ่านมันเป็นอย่างเขาเอาแป้งได้เคียบ บ้านก็น้ำผึ้งใส่มันไป อบเดี๋ยวมัน พระก็ใส่เข้าไปก็อิ่มมังล่อง มันดี <laughs> ซื้อมาเป็นกะตากะตาแม่ซุ่มมีเงินแม่เฮ็ดไปป้าดเฮ็ดจังไดล่ะสูนี่ ถวายพระได้บุญมากมันว่า มันเฮ็ดอีหลีเด้มันบ่เฮ็ดธรรมดาเด้เอามาเป็นกองๆๆๆเลยเว้ย ก็เขาแจ้น้อยสาหร่ายนี่จุดเลยเขาทอดน้ำมันกุกเด้ เขาน้ำมันกุกทอดเลย พระอย่าไปเข้าใจอย่าง